ตรวจสอบอากาศกันในช่วงนี้นะคะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นในช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าค่ะขณะเดียวกันภาคใต้หลายจังหวัดยังต้องระวังฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือ Weather Time เวลาตรวจสอบสภาพอากาศของคุณกับดิฉันยศพักเวสวรรณค่ำคืนนี้ชาวกรุงเทพเตรียมรับมือฝนที่ตกลงมาอีกระลอกค่ะ เมื่อมีกี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ฝนถล่มกรุงตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงตรง เวลาเดียวกับเมื่อวานเลยนะคะ แล้วตั้งแต่เย็นนี้สภาพฟ้าฝนจะเป็นอย่างไรค่ะ ตรวจสอบผลงานย้อนหลังฝนถล่มกรุงจากพยากรณ์ปริมาณฝนและพื้นที่การกระจายในกรุงเทพของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เห็นสีฟ้าอ่อนฟ้าเข้มนี่ก็แสดงให้เห็นถึงปริมาณฝนเล็กน้อยถึงปานกลางไล่มาตั้งแต่สมุทรปราการสมุทรสาครค่ะ แล้วก็กินบริเวณกว้างเข้ามาในหลายเขตของกรุงเทพ โดยเฉพาะสีเขียวเนี่ยนะคะ แสดงถึงฝนที่ตกหนักมากกว่าสีฟ้า อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะบริเวณของเขตบางคอแหลมสาทรคลองสานบางรักปทุมวันสัมพันธวงศ์และถัดจากเวลานี้ไปนะคะ จนถึงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่จะเดินทางกลับบ้านเวลานี้เตรียมใจสักนิดนึงนะคะสำหรับสภาพของฝนที่จะตกลงมาเป็นเพื่อนร่วมทางค่ะ ยังคงมีความเสี่ยงฝนแบบเมื่อตอนบ่ายในเขตที่ติดกับสมุทรปราการนะคะอย่างยานนาวาคลองเตยแล้วก็พระโขนงบางนาด้วย นอกจากนี้ยังมีที่บางคอแหลมมาจนถึงกรุงเทพชั้นในอย่างสาทรบางรัก สัมพันธวงศ์ป้อมปราบศัตรูพ่ายปทุมวันราชเทวี ดินแดงพญาไทรวมไปจนถึงฝั่งธนบุรีบางกอกใหญ่นะคะ ภาษีเจริญแล้วก็กรุงเทพฝั่งตะวันตก นอกจากนี้ยังมีฝั่งตะวันออกอย่างหนองจอกมีนบุรีด้วย หลายเขตขณะนี้ค่ะ บางพื้นที่เป็นบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่น คงจะหลีกเลี่ยงยากสำหรับสภาพของรถที่ฝนตกแล้วก็รถติดในพื้นที่นะคะ และสาเหตุที่เป็นแบบนี้ค่ะก็เพราะว่ากรุงเทพอยู่ใกล้กับทะเลอ่าวไทยค่ะ ตามปกติก็จะได้รับอิทธิพลจากลมทะเลที่พัดเข้ามาเติมความชื้น จนทำให้มีฝนเล็กน้อยอยู่แล้วในแทบทุกวันนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษค่ะ เพราะว่ามีลมที่หอบนำความชื้นมาจากทะเลเข้ามาเติมในกรุงเทพอีกสองทิศก็คือ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ช่วงสายๆของวันแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อตกบ่ายความร้อนและความชื้นสะสมมากเพียงพอค่ะจากเมฆก้อนใหญ่ในช่วงเที่ยงๆจึงแปรสภาพเป็นฝนในตอนเลิกงานเวลาบ่ายถึงค่ำนั่นเองนะคะ และสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ กรุงเทพก็จะมีสภาพอากาศเหมือนกับฉายหนังซ้ำในวันนี้ ก็คือตอนเช้าฟ้าขมุกขมัวจากความชื้นในอากาศ พอตกช่วงบ่ายถึงค่ำก็จะมีฝนตกกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่ากรุงเทพจะมีลักษณะอากาศแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์รวมไปถึงช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ด้วยภาพฝนตกรถติดตอนเย็นหลังเลิกงานอาจจะเกิดขึ้นได้ วางแผนการเดินทางให้ดีนะคะต่อกันที่ลักษณะอากาศประจำวัน ภาคเหนือและอีสานมีฝนเพิ่มขึ้น อุณหภูมิต่ำสุด พื้นที่ราบนะคะ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ยอดดอยหนาว สิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางภาคตะวันออกและกรุงเทพเสี่ยงฝนเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ภาคใต้มีฝนตกทั้งสองฝั่งเน้นทางด้านของฝั่งอ่าวไทยตอนบนค่ะ และเราไปปิดท้ายกันที่ Weather Time ร่วมกับทีวี สาม ร้อยหกสิบ องศา ครอบครัวข่าวสามนะคะขอเชิญชวนชาวเชียงรายค่ะร่วมปลูกป่ากับโครงการศาสนาค้ำพยุงในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ณบ้านป่าอ้อหมู่ห้าอำเภอเมืองเชียงรายพบกับทัพดาราและผู้ประกาศข่าวที่จะไปแสดงพลังคืนผืนป่าให้จังหวัดเชียงรายและครอบครัวข่าวสามร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่นับพันคนและพันธมิตรสิ่งแวดล้อมของทีวีสามร้อยหกสิบองศามากมายดูรายละเอียดกันได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี สามหกศูนย์ ซี เอช สาม ดอท คอม ค่ะและกลับมาติดตาม Weather Time Weather Woman กับดิฉันยศพักเวสวรรณสวัสดีค่ะ
และช่วงบันเทิงในช่วงนี้นะคะ วันนี้ทางกองประกวด Miss Universe Thailand เพิ่งจะมีการตัดสินการประกวดเครื่องแต่งกายประจำชาติสำหรับให้น้องแอลลี่พิมพ์บงกฎใส่ประกวด Miss Universe ในเดือนมกราคมปีหน้านะคะ เพิ่งจะทราบผลมาเมื่อสักครู่นี้ และคุณอาร์มธนภูมิจะพาไปคุยกับผู้ที่ชนะ
คุณบ๊อบคุณตาลครับวันนี้นะครับผมมาสดจากโรงเรียนเรวดีนะครับที่นี่เพิ่งจะผ่านพ้นการประกาศผลการออกแบบชุดแต่งกายประจำชาตินะครับที่จะให้น้องแอลลี่พิมพ์มงกตจันแก้วผู้ปฏิบัติหน้าที่แทน Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่ สวมใส่นะครับบนเวทีการประกวด Miss Universe สองพันสิบสี่ หรือว่านางงามจักรวาลนะครับในเดือนมกราคมปีหน้านี้ที่สหรัฐอเมริกานะครับชุดแต่งกายประจำชาติจากชาติไทยนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ในอันดับที่สองของโลกนะครับรองจากประเทศโคลัมเบียเท่านั้นที่ผ่านมานะครับชุดแต่งกายประจำชาติจากไทยของเรานะครับสามารถคว้ารางวัลนะครับชนะเลิศได้ถึงห้าครั้งนะครับแต่ว่าโคลัมเบียคว้าได้หกครั้งนะครับเราเป็นรองแค่ประเทศเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งความหวังบนเวทีนางงามจักรวาลในปีนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับกับผู้ชนะเลิศการออกแบบครับคุณอมรวิภูอินจาดนะครับรวมไปถึงคุณออนนะครับชิชยากันนสูตรนะครับแล้วก็น้องแอลลี่พิมพ์มงกตจันแก้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถามคุณออนก่อนเลยครับภาพรวมของผู้ออกแบบชุดแต่งกายประจำชาติปีนี้ที่ส่งกันเข้ามาเห็นว่าเยอะมากๆหกร้อยกว่าชิ้นภาพรวมของปีนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
สำหรับปีนี้ก็ก็เหมือนกับทุกๆปีที่มีคนสนใจส่งเข้ามาประกวดกันเยอะมากก็คือหลากหลาย จากศิลปะวัฒนธรรมของไทยจริงๆก็คือเป็นการตัดสินที่ยากมาก
อืม
สุดท้ายเราก็ คัดเลือกมาเหลือห้าผลงานเพื่อมา
ครับ
present วันนี้ว่าเราอยากดูแนวความคิดความตั้งใจแล้วก็รายละเอียดในการออกแบบอะค่ะ
ครับ ฮะตลอดหกครั้งที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ด ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ให้ผู้เข้ารอบสุดท้ายห้าคนได้มา present ชุดของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเกิดงานวันนี้ขึ้นมาฮะ
สำหรับวันนี้คือเรารู้สึกว่าแบบเราอยากให้ ให้น้องๆหลายๆคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้มานำเสนอผลงานด้วยตัวเองเพราะว่าบางครั้งเราดูจากรูปภาพ
ครับ ฮะ
หรืออ่านข้อความเนี่ยเราอาจจะจินตนาการไม่เท่ากับการที่ที่คนออกแบบได้มาพูดคุยได้การ present ให้ฟัง
ครับ
บางคนก็เอา เขาเรียกอะไรวัสดุมาให้ดูตัวอย่างหรือว่า
ฮะ
รายละเอียดที่จะนำไป present
ครับ
ให้เราเข้าใจมากขึ้น
อืม
ซึ่งก็เป็นวันนี้ที่ทำให้ให้เราได้เห็นแล้วก็เออแต่พอถึงเวลา present จริงๆทุกคนน่าสนใจแล้วเราก็ตัดสินค่อนข้างยากเหมือนกัน
ครับผมแต่ว่าถึงจะตัดสินใจยากขนาดไหนแต่ออกมาแล้วครับผมก็คือคุณเก่งเป็นผู้ชนะในครั้งนี้นะครับถามถึงความรู้สึกก่อนครับเห็นว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ส่งผลงานเข้าประกวดด้วย
ครับก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็คือส่งผลงานทุกปีเข้าร่วมกิจกรรมมาประกวดชุดประจำชาติทุกปีครับ
ครับ ฮะปีนี้ส่งมาไม่ใช่ชุดนี้ชุดเดียวด้วยใช่ไหมฮะ
ส่งทั้งหมดเจ็ดชุดครับ
เจ็ดชุด คือเยอะมากๆแล้วใช้เวลาเห็นบอกสองเดือนเท่านั้นในการสร้างสรรค์เจ็ดชุดนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
ครับกับชุดนี้ชื่อชุดว่าอะไรยังไงแรงบันดาลใจยังไงบ้างฮะ
ชื่อชุดว่า Shadow of Siam นะครับก็คือได้แรงบันดาลใจจากหนังใหญ่ครับ
ครับ
หนังใหญ่เป็นมมโหรสพไทยโบราณนะครับที่ปัจจุบันนี้คนเยาวชนไทยหรือคนไทยเองนะครับ
ฮะ
แทบจะไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันมีมโหรสพนี้อยู่นะครับแล้วก็ยังสามารถรับชมได้
อืม
อยู่ในประเทศไทยนะครับ
ครับฮะกับการออกแบบในครั้งนี้ความโดดเด่นของชุดนี้อยู่ตรงไหนบ้างฮะให้คุณเก่งอธิบาย
คือการออกแบบนะครับก็คือจะจะรวมทั้งหมดทั้ง ศิลปกรรมนะครับแล้วก็
ครับ
เหมือนทำให้ชุดออกมามีความ อ่อนช้อยแล้วก็แสดงถึงวัฒนธรรมไทยนะครับแล้วก็
ครับ
ประกอบด้วยตัวหนังนะครับที่ที่ที่เราที่
อืม
ในโลกนี้ก็มีการแสดง หุ่นเงานะครับ
ครับ
แล้วของเราเองก็มีนะครับก็อยากจะเอาไปโชว์ว่าของเราก็มีแล้วก็สวยงามครับ
ฮะ ครับผมหลายๆผลงานแน่นอนว่าแสดงถึงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยครับคุณอ่อนแต่ว่าทำไมผลงานชิ้นนี้ถึงได้รับรางวัลในฐานะหนึ่งในคณะกรรมการมีการตัดสินยังไงครับคุณอ่อน
ตอนที่ได้ดูเนี่ยคือคือจริงๆแล้วเนี่ยหนังใหญ่ก็มีการส่งมาทุกปีแต่ว่าคือการที่เราจะเลือกเนี่ยเราเลือกจากความคิดสร้างสรรค์
ครับ
แนวความคิดแล้วก็การแสดงออกถึงความเป็นไทย
ฮะ
ทีนี้เนี่ยในในความเห็นของกรรมการคือว่าเรารู้สึกว่า หนังใหญ่เนี่ยเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่ที่คนเริ่มจะไม่ค่อยรู้จัก
อืม
ทีนี้เนี่ยคือ มองเรามองว่าคือเป็นผลงานที่ถ้าฝรั่งเห็นเนี่ย
ครับ
รับรู้ได้แน่นอนว่านี่คือผลงานของชาติไทย
ครับ
ค่ะแล้วก็คือมันจะมีในเรื่องของความโดดเด่นแล้วก็คือมีความทันสมัยแฝงอยู่เพราะฉะนั้นในในแนวคิดในการออกแบบคือ
อืม ฮะ
Creative ไทย
ครับ
คือชุดไทยที่มีความสร้างสรรค์ซึ่งอันนี้เป็นชุดที่ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ
นอกจากนี้เห็นว่ายังต้องคำนึงถึงเรื่องของการตัดเย็บว่าสามารถตัดเย็บได้จริงแค่ไหนแล้วก็การขนส่งด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าการเดินทางเนี่ยก็ค่อนข้างจะมี ของค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยมองว่าการขนส่งเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของการตัดเย็บเนี่ยเรามีระยะเวลาเพียงแค่เดือนครึ่งในการตัดเย็บเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการหาวัตถุดิบในการตัดเย็บแล้วก็ในการแพ็คของเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงค่ะ
ครับ อืม ฮะหลังจากนี้ชุดนี้จะเสร็จสิ้นออกมาสมบูรณ์เมื่อไหร่ฮะ
ที่กำหนดไว้เนี่ยประมาณกลางเดือนธันวาที่เราจะจะมีการแถลงข่าวที่เป็นชุดจริงอีกครั้งค่ะ
ครับ ซึ่งคุณเก่งจะต้องอยู่ในกระบวนการการตัดเย็บดูแลควบคุม
คุณเก่งใช่ค่ะคุณเก่งจะต้องอยู่กับเราไปจนจนจบจนส่งน้องแอลลี่ไปประกวดที่
ครับ
Miss Universe ค่ะ
ฮะไปยังแอลลี่บ้างครับเป็นยังไงบ้างเห็นชุดนี้แล้วนี่จะเป็นชุดที่ตัวเองได้สวมใส่ในการประกวดนางงามจักรวาลรู้สึกไงบ้างฮะ
ค่ะก็ดีใจค่ะแอลลี่คิดว่าชุดนี้สวยมากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ ชุดนี้แอลลี่สามารถแสดงด้วยค่ะบนเวทีค่ะ
อืมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของศิลปวัฒนธรรมที่เป็นการแสดงมหรสพ
ค่ะ
เห็นว่ามีการคุยกันในเรื่องของการออกแบบท่าทางในการ present ซึ่งเราจะเดินกันเฉยๆไม่ได้ถ้าเป็นหนังใหญ่
ไม่ได้ค่ะ
อืมเมื่อกี้แอลลี่ได้มีโอกาสได้ดูวิดีโอการแสดงหนังใหญ่ไปแล้วเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกของการแสดงนี้
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าแอลลี่อยากเรียนคือแล้วก็บนเวทีอยากให้มันสวยมากค่ะ
ครับ
คือต้องทำให้สวยมากค่ะ ให้ทุกคนในโลกนี้รู้ว่าโอเค Thailand
นี่
นี่คือ Thailand แล้วก็สวยค่ะ
ครับผมนะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็คือแรงบันดาลใจนะครับจากผู้ออกแบบชุดแต่งกายประจำชาติในปีนี้ที่น้องแอลลี่พิมพ์บงกชจันแก้วจะใช้สวมใส่ในเวทีการประกวด Miss Universe สองพันสิบสี่ นะครับนี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทยนะครับแล้วเราก็ต้องร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องแอลลี่รวมถึงชุดชุดนี้นะครับ Shadow เห็นว่ามีคำว่า Play ด้วย Shadow Play of Siam นะครับจะคว้ารางวัลชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยมมาเป็นครั้งที่หกให้กับประเทศไทยได้หรือไม่นะครับต้องร่วมส่งกำลังใจไปเชียร์กันและทั้งหมดนี้นะครับคือบรรยากาศนะครับสดๆหลังเสร็จสิ้นการประกาศผลจากโรงเรียนเรวดีนะครับช่วงนี้จะกลับไปติดตามนะครับข่าวอื่นๆในห้องส่งนะครับรวมถึง Top News บันเทิงรวบรวมกันมาให้ติดตามกันด้วยครับ
เอ็ดตุลาคมวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครบรอบหนึ่งร้อยสิบสี่ปีอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดงานน้อมรำลึกถึงสมเด็จย่าณนิวาสถานเดิมครั้งที่สิบหกเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมศึกษาพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจผ่านมัคคุเทศก์น้อยในงานยังมีกิจกรรมต่างๆและการจุดเทียนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เหล่าคนบันเทิงเขารับโล่รางวัลจากหม่อมราชวงศ์สมลาภกิติยากรเลขานุการในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศในงานคนดีต้นแบบคุณธรรมไทยที่จัดขึ้นโดยสมาคมสมาพันธ์คนพิการในประเทศไทยเพื่อส่งเสริมให้เกิดการทำดีในสังคมและน้อมรำลึกวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ บีมวรานิชวัย สามสิบสาม ปีลูกสาวคนโตของศิลปินตลกผู้ล่วงลับดีดอกมะดันแถลงข่าวโดยมีคุณแม่และน้องสาวร่วมให้กำลังใจกรณีตั้งครรภ์สี่เดือนกับแฟนเก่านอกวงการที่เพิ่งเลิกลากันไปเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาซึ่งเมื่อฝ่ายชายทราบก็แสดงความรับผิดชอบขอแต่งงานสร้างครอบครัวแต่ตนเองปฏิเสธเพราะความเห็นไม่ตรงกันยืนยันว่าพร้อมจะเป็น single mom ดูแลลูกที่ตอนนี้ทราบเพศแล้วว่าเป็นลูกชายด้วยตัวเองและบอกการตั้งครรภ์ไม่ได้เป็นมรสุมชีวิตแต่เป็นเรื่องที่น่ายินดีตอนนี้ตนเองมีธุรกิจส่วนตัวและงานพิธีกรอยู่โดยก่อนหน้านี้ทายาทตลกดังเพิ่งมีข่าวชดใช้หนี้สินนับสิบล้านบาทของพ่อจนหมดในเวลาสี่ปีและดูแลน้องสาวที่ป่วยเป็นมะเร็งเนื้อเยื่อจนหายขาด